สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไร หลังจากที่ ผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าเดือนที่สองนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพ หน้าที่การงานโชคลาภการเงินการทอง เรื่องของสุขภาพเป็นเช่นไรก็มาดู การวิเคราะห์ วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตครับเพราะว่า ในช่วงนี้สภาวะโรคระบาด โรคภัยที่กำเริบอยู่ โรคโควิด สิบเก้า ยังเป็นอยู่ สมาชิก ทุกคนทุกท่านนะครับก็ต้องระวังตนเองนะครับในช่วง นี้ครับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับเป็นราศีที่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าดาวที่โคจร มาอยู่ในตำแหน่งทับลัคนาเกิดของท่านคือดาวราหูครับ ดาวราหูนี้นะครับเป็นดาวทั้งให้คุณทั้งให้โทษนะครับ ดาวราหูเป็นทั้งให้คุณทั้งให้โทษ ถ้าดาวบาปเคราะห์หรือว่าดาวที่ส่งผลร้ายมากระทบมาเสริมสนับสนุนให้กำลัง ก็จะส่งผลในทางที่ให้โทษมากกว่าให้คุณนะครับ แต่แนวทางที่ผมวิเคราะห์ โดย ทั่วไปนะครับ ตามที่ได้สังเกตดวงดาวราหูนะครับ ถ้าดาวราหูโคจรไปกระทบกับดวงชะตาชีวิตของท่านผู้ใดคนผู้นั้นก็ชอบจะมีอุปสรรคในปีนั้นๆนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันครับสมาชิกต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ดาวราหูโคจรเข้ามาทับลัคนาเกิดของท่าน ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับในระยะย้อนหลังไป สี่ เดือนครับ สาม เดือนถึง สี่ เดือนช่วงหลังนี้ครับดวงชะตาของท่านก็เริ่มมีปัญหาเริ่มมีอุปสรรคเริ่มมีความติดขัดในดวงพอสมควรเลยครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับ การประกอบอาชีพหน้าที่การงานก็เช่นเดียวครับจะมีอุปสรรคอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าดวงคนดาวราหูต้องลัคนาเกิดเช่นนี้หนึ่งโรคภัยไข้เจ็บมีปัญหาครับระวังปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บครับโรค ที่ติดเชื้อระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าสุขภาพของท่านไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับ โรคเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดธาตุต่างๆในร่างกายมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นพอสมควร ฉะนั้นคนที่เกิด ราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควรที่จะระวังให้มากครับ เพราะดาวราหูนี้จะอยู่ในตำแหน่ง แต่ละราศีก็อยู่ในเกณฑ์หนึ่ง หนึ่งปีครึ่งนะครับ หนึ่งปีกับหกเดือนครับ เข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ก็เหลืออยู่อีก หนึ่งปีสามเดือนครับ อีก หนึ่งปีสามเดือนก็จะเคลื่อนย้ายนะครับ หนึ่งปีสามเดือนก็เท่ากับ สิบห้า สิบหก เดือนนะครับ ก็ดูตรงนั้นครับที่ท่านสมาชิกก็ต้องสังเกตดูว่าดวงดาวที่มันโคจรสถิต อยู่ในตำแหน่ง ราศีพฤษภนี้กันนานพอสมควรครับจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ฉะนั้นนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่เกิดราศีพฤษภครับอย่าได้ประมาทตนเองนะครับ ความประมาทความหายนะก็จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าการดำเนินการใช้ชีวิตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนี้ไปครับก็จะมีอุปสรรคมากกว่าความราบรื่นนะครับ จะมีความติดขัดมากกว่าความราบรื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ดีครับ สุขภาพมีโอกาสที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกระทบพอสมควร ก็ต้องระวังตนเองนะครับ ทุกคนทุกท่านก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงตรงนี้ได้ครับ โรคที่มันเป็นอยู่ระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ ถ้าเรา ป้องกันตนเองก็ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะ ไม่เบียดเบียนครับ แต่ปัญหาโรค ต่างๆก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ครับ แต่โรค โรคกำเนิดนะครับ หรือว่าโรคที่เป็นกรรมพันธุ์หรือว่าโรคเก่ากำเริบขึ้นมามันก็ลำบากนะครับ เพราะว่าดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดราศีพฤษภนี้ไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับ ควรที่จะ ป้องกันตนเองให้ดีนะครับ ส่วนเรื่องของ กระดุมพระการเงินนะครับ ดาวกระดุมพระดาวการเงินการทองในช่วงนี้นะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ เข้าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ก็มีอุปสรรคพอสมควรครับ ดาวการเงินไม่สู้จะดีครับ ดาวการเงินการทองไม่สู้จะดีนะครับ เพราะว่าการเงินการทองช่วงนี้สภาพคล่องก็มีปัญหาครับ ได้มากใช้มากนะครับ ได้มากจ่ายมากครับ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ถือว่ามีอุปสรรคพอสมควรครับ เรื่องของการเงินการทองครับ ส่วนเรื่องของชีวิตครอบครัวครับ ชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ชีวิตความรักชีวิตคู่หุ้นส่วนเรือนปัตตานีครับ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีก็คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งของราศีเมษแต่เป็นราศีวินาศกับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิด ราศีพฤษภนะครับ เป็นราศีวินาศฉะนั้น ก็ระวังเรื่องปัญหาอุปสรรคภายในครอบครัวนะครับภายในครอบครัวต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านในนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์ดาวศุกร์ครับดาวศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนตำแหน่งของดาวเสาร์ครับ ดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งของเรือนดาวเสาร์มักจะมีปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวแตกแยกพอสมควรนะครับต้องระวังนะครับสมาชิกชีวิตความรักไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรนะครับช่วงนี้ครับเกณฑ์เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมีอุปสรรคพอสมควรนะครับชีวิตความรักไม่ราบรื่นไม่สมหวังนะครับเรื่องของการเงินการทองเช่นเดียวครับดาวการเงินสภาพคล่องไม่ดีครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าสภาพคล่องก็ถือว่าเล็ม ล้มเหลวนะครับการการดำเนินชีวิตช่วงนี้ครับอาจารย์สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เกิดราศีพฤษภควรที่จะระวังให้จงหนักครับควรที่จะ save ตนเองให้จงหนักนะครับส่วนเรื่องของอาชีพนะครับปัตตนิมรณะสุภกรรมอาชีพหน้าที่การงานครับหน้าที่การงานถือว่าก็ยังราบรื่นดีอยู่นะครับหรือว่าราบรื่นดีอยู่แต่ต้องระวังนะครับต้องระวังคนคิดร้ายคิดไม่ดีนะครับคิดร้ายคิดไม่ดีคิดที่จะบั่นทอน พลักอาบั่นทอนเราใส่ร้ายป้ายสีถูกกลั่นแกล้งต้องระวังนะครับสมาชิกที่ เกิดในราศีพฤษภนะครับส่วนเรื่องของราภะโชคลาภนะครับโชคลาภก็ถือว่าอับโชคอับลาภพอสมควรนะครับไม่สู้จะดีเท่าที่ควรครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ซื้อแต่พอดีนะครับอย่าซื้อเกินกำลังตัวเองครับอย่าได้หวังให้ให้ได้มีโชคลาภมากครับเพราะว่าดวงเกณฑ์ชะตาชีวิตของท่าน โชคลาภมันมีอุปสรรคอยู่แล้วนะครับมีอุปสรรคอยู่แล้ว ดวงการดำเนินดวงชะตาชีวิตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีอุปสรรคเช่นเดียวนะครับนี่เป็นการวิเคราะห์ดวงชะตาโดยรวมๆนะครับมาดู ทักษะวันเกิดของแต่ละท่านนะครับที่เกิดในแต่ละวันแต่ละวันในสำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภมาไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารอาทิตย์เป็นบริวารอยู่โคจรอยู่ในตำแหน่งของเรือนสุภาครับ ช่วงนี้ดาวบริวารก็ถือว่าโดดเด่นดำเนินดีอยู่ครับไม่มีอุปสรรคปัญหาอะไรครับบริวารนะครับ เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองหรือไม่ในช่วงกุมภาพันธ์เกณฑ์ที่จะต้องสูญเสีย บริวารญาติพี่น้องไม่มีครับในเกณฑ์เสียทรัพย์เสียของไม่มีครับในช่วงนี้ครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อายุครับวันอายุดาวอายุครับดาวอายุก็สุขภาพถือว่ายังดีครับดาวอายุครับไม่มีอุปสรรคอะไรครับดาวอายุนะครับสุขภาพสุขภาพของท่านก็ยังยังเดินดีดีอยู่ดาวจันทร์เดินดีอยู่ครับดาวอายุไม่มีปัญหาครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชนี่ครับดาวเดชเสียครับเดชในที่นี้คือดาวอังคารตกเรือนวินาศนะครับ ดาวเดชเสียการพูดการจาการเจรจาพาทีอะไรก็ตามความเชื่อถือไม่มีนะครับในช่วงนี้ครับกลายเป็นตัวของท่านเป็นคนนอนแหละนะครับเป็นคนที่ไม่จริงจังนะครับในช่วงนี้การพูดการจานะครับไม่ค่อยดีเท่าที่ควรฉะนั้นต้องระวังครับอาจจะมีปัญหาอยู่ที่การดำเนินชีวิตของท่านนะครับการดำเนินการใช้ชีวิตของท่านในช่วง ดาวราหูเข้าดวงเริ่มมีอุปสรรคติดขัดนะครับเริ่มมีอุปสรรคติดขัดพอสมควรฉะนั้นการที่จะขอความช่วยเหลือในการก็เริ่มมีปัญหาพอสมควรนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันอายุเดชดาวเดชเสียครับส่วนดาวสีส่วนดาวสีครับดาวสีเดินความส่งเสริมดีหรือไม่ดาวสีดาวพุธคือดาวสีตกเดือนนะ ตกเดือนของดาวเสาร์ซึ่งมีปัญหาขัดแย้งพอสมควรนะครับดาวสีประสบความสำเร็จยากนะครับในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีเรื่องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละ ดาวมูละก็ดีครับดาวสหะก็ดีนะครับดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือไม่เกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานหรือไม่เกณฑ์ก็มี หน้าที่การงานก็มีเกณฑ์ที่จะต้องโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนแปลงที่การงานมีมากพอสมควรนะครับดาวมูละครับเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยครับอุตสาหะหน้าที่การงานก็ไม่สู้จะดีครับมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในช่วงนี้ครับมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็พอสมควรครับอุตสาหะมนตรีส่วนดาวราหูเป็นดาวมนตรีดาวมนตรีเกาะกลุ่มลัคนาเกิดอยู่นะครับถือว่า ยังมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนยังมีคนช่วยเหลือท่านได้อยู่นะครับถือว่ายังผ่านพ้นวิกฤตการณ์ไปได้อยู่นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับส่วนดาวกาลีคือดาวศุกร์เป็นดาวกาลีดาวชีวิตคู่เป็นดาวกาลีตก ในเรือนของสุภะครับดาวเสาร์อยู่ชีวิตครอบครัวมีปัญหาพอสมควรนะครับต้องระวังด้วยนะครับมีปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัวมีปัญหาเรื่องการเงินการทองพอสมควรนี่คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวาร จันทร์เป็นบริวารดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งของบุตรหรือว่าบุตรธิดาลูกหลานหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าบริวารก็ถือว่าส่งผลดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคนะครับไม่มีอุปสรรคไม่มีครับส่วนอายุครับวันอายุสุขภาพของท่านเองครับมีปัญหาครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีพฤษภครับต้องระวังสุขภาพนะครับดาวอายุตกวินาศครับ ดาวอายุตกวินาศจะมีปัญหาเก็บไข้ได้ป่วยนะครับเป็นเก็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับคือเป็นเป็นไม่หายนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับเพราะว่าเกณฑ์ดาวราหูโคจรทับ เมื่อจะมีอุปสรรคเกี่ยวโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนโรคเวรโรคกรรมโรคเก่ากำเนิดเกิดขึ้นพอสมควรนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชเดินดีครับดาวเดชดาวดาวพุธคือเดชเดชเรียกว่าเดินดีครับ ความเชื่อถือในเจรจาพาที่มีพลังอำนาจพอสมควรครับดาวสีดาวเสาร์คือดาวสีอยู่ในเรือนของสุภะนะครับอยู่ในของสุภะมีความสำเร็จมีความราบรื่นดีระดับหนึ่งนะครับในช่วงนี้ครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละตกเรือนสุภะเกณฑ์ที่จะต้องอ่าโชคดีโชคลาภฉับพลันถือว่าเกณฑ์มีมากครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับสุขภาพดาวมูละอ่าดาวมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานดีสมควรครับการติดต่อการเจรจาการทำสินเชื่อก็ จะมีความโชคดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันจันทร์นี้คือว่าเดือนนี้ครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานก็ราบรื่นดีครับช่วงนี้ครับได้อุตสาหะหน้าที่การงานก็ถือว่าส่งผลดวงชะตาชีวิตท่านให้ราบรื่นดีครับอุตสาหะมนตรีส่วนดาวมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีตกเรือนของสุภะมีคนอุปถัมภ์ความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับส่วนดาวกาลีกินี ดาวกาลีคือดาวอาทิตย์เป็นกาลีตกเรือนสุภะมีปัญหาบั่นทอนสุขภาพ มีปัญหาสุขภาพบั่นทอนสุขภาพจะประสบความสำเร็จก็ถือว่าเหน็ดเหนื่อยครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับโดยมีปัญหาหนักเรื่องเกี่ยวเรื่องสุขภาพนะครับปัญหาสุขภาพของท่านนะครับต้องต้องต้อง save ตัวเองครับการประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามการพักผ่อนให้เพียงพอสุขภาพก็จะไม่มีปัญหานะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ส่วนเรื่องดวงเรื่องชีวิตครอบเรื่องของโชคลาภก็มีโชคลาภมีความสำเร็จมีความราบรื่นดีครับแต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารราศีพฤษภนะครับวันอังคารครับอังคารเป็นบริวารบริวารตกเรือนวินาศครับฉะนั้นจะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับเกณฑ์ดาวบริวารเนี่ยเสียตกเรือนวินาศคือสูญเสียครับสูญเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองหรือมีการซ่อมแซมบำรุงเครื่องจักรเครื่องกลเครื่องยนต์ภายในครัวเรือนนะครับมีปัญหาครับวันอายุสุขภาพก็ไม่มีปัญหาแล้วครับเรื่องสุขภาพครับอายุสุขภาพดีครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชดาวเสาร์คือเดชพลังอำนาจดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับเดชสีส่วนดาวสีดาวพฤหัสคือดาวสีตกเรือนสุภาพก็ถือว่าราบรื่นดีครับมีความโชคดีมีความสุขนะครับวันอายุเดชสีมูละ วิวานอายุเดชสีมูละดาวมูละนะครับ ดาวมูละคือดาวราหูเป็นดาวมูละ หลักทรัพย์หลักฐานหรือว่าหน้าที่การงานมั่นคงครับทับลัคนาเกิดครับเกณฑ์ที่จะต้องได้หลักทรัพย์หลักฐานการงานมั่นคงมีมากที่สุดนะครับช่วงนี้ครับอุตสาหะ มูละอุตสาหะ ดาวศุกร์คือดาวอุตสาหะนะครับอุตสาหะตกเรือนสภาพมีความโชคดีหน้าที่การงานมากกว่านะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนการเข้ามาถือว่าได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามากเข้ามาในชีวิตมีมากเลยครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี มนตรีคือดาวมนตรีดาวมนตรีในที่นี้คือดาว อาทิตย์เป็นดาวมนตรีตกเรือนสภาพมีคนมาทำครับจนที่เหลือก็กุลนี้ครับส่วนดาวกาลิกีคือดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นกาลีตกเรือนบุตตะมีปัญหาเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเรื่องบุตรธิดาทำความเดือดร้อนให้ต้องระวังนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดใน วันอังคารครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารบริวารอยู่ในตำแหน่งของเรือนสุภะครับช่วงนี้ครับถือว่าพุธเดินดีครับได้เรียกว่ามีความสุขเกี่ยวกับวงศาคณาญาติบริวารหรือว่าได้หลักซื้อหลักทรัพย์หลักฐานเข้าบ้านเข้าเรือนถือว่าโชคดีครับบริวารดีครับวันอายุสุขภาพดีครับสุขภาพก็ดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเรื่องสุขภาพครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชดาวพฤหัสคือเดชเดชพลังอำนาจดีครับความเชื่อถือมีความเชื่อถือพลังอำนาจวาสนาชะตาของท่านในช่วงนี้ถือว่าราบรื่นดีครับคนที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชสี ส่วนดาวสีโคจรรับทับลัคนาเกิดเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ โชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะต้องถูก สลากนะครับ ดาวสีโคจรทับลัคนาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับในช่วงในช่วงนี้ครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับเพราะดาวราหูเป็นดาวร้ายสำหรับเป็นสำหรับกับบุคคลที่เกิดเป็นบางวันเท่านั้นครับแต่เป็นดาวดีส่งเสริมสำหรับบุคคลที่เกิดเป็นบางวันนะครับแต่คนที่เกิดในวันพุธกลางวันดาวราหูเป็นดาวสีนะครับวันอายุเดชสีดาวสีส่งเสริมความสำเร็จในชีวิตของท่านราบรื่นดีครับจะทำการในก็ตามครับช่วงนี้ครับโชคลาภ โชคลาภดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องรักษาให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับเกียนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมีโชคมีลาภนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน วันพุธกลางวันครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐานตรงรสุภะถือว่าดาวมูละเดินดีครับเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีครับเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไม่มีครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับหน้าที่การงานดีไม่มีปัญหาอุตสาหะมนตรีดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีนะครับดาวมนตรีบุตรธิดาเป็นดาวมนตรีประจำความจุนช่วยเหลือครับส่วนดาวกาลกินีคือดาวอังคารตกเรือนวินาศครับไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับถือว่าท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตเขาก็ว่าราบรื่นดีครับอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด วันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนสุภะเรือนสุภะหรือว่าราบรื่นครับบริวารให้โชคให้ลาภครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรครับดาวเดชราหูคือเดชเดชกุมลัคนาเกิดถือว่าช่วงนี้ครับเดชดีเดินดีครับดาวเดชดีมีอำนาจวาสนาชะตาชีวิตมีการปรับเปลี่ยนในทางที่ดีครับดวงชะตาชีวิตประกอบอาชีพงานดีขึ้นครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวศุกร์คือดาวสีตกเรือนสุภะจะประสบความสำเร็จความราบรื่นในชีวิตระดับหนึ่งนะครับวันอายุเดชสีหมูละเกณฑ์มูละเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่เกณฑ์เดินทางไม่มีครับในช่วงนี้ครับอุตสาหะหน้าที่การงานครับอุตสาหะหน้าที่การงานดาวจันทร์เป็นดาวการงานถือว่าราบรื่นดีนะครับอุตสาหะมนตรี ส่วนดาวมนตรีครับดาวอังคารเป็นดาวมนตรีช่วงนี้ครับต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าพึ่งพาอาศัยคนอื่นครับเพราะว่าพอเกณฑ์ดาวมนตรีเสียในดาวมนตรีไม่มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลขอความช่วยเหลือจากใครไม่มีครับแต่ด้วยนำพักตำแหน่งของตัวท่านเองครับต้องพึ่งพาอาศัยตนเองนะครับส่วนดาวกาลกินีคือดาวพุธพุธเป็นกาลกินีตกเรือนสุภะระวังเรื่องเจรจาพาทีเพราะว่าการพูดสิ่งที่ ตรงไปตรงมาจะมีปัญหาขัดแย้งกันนะครับต้องระวังนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับ วันต่อไปครับสมาชิกที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับพฤหัสเป็นบริวารบริวารตกเรือนสุภะถือว่ามีความราบรื่นสุขสมบูรณ์ดีครับบริวารให้โชคให้ลาภดีครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับดาวราหูเป็นดาวสุขภาพตก กลุ่มลัคนาเกิดถือว่าราบรื่นมีปัญหาสุขภาพไม่มีครับวันอายุเดชส่วนดาวศุกร์พุธคือแอนดาวระศุกร์คือเดชเดชตกเรือนสุภะถือว่าตำแหน่ง อำนาจวาสนาดวงชะตาชีวิตถือว่าราบรื่นนี่ครับเดชสีส่วนดาวสีก็ตกเรือนสุภะเช่นเดียวครับประสบความสำเร็จหน้าที่การงานดีครับ วันอายุเดชสี บริวารอายุเดชศรีมูละดาวมูละคือดาวจันทร์เกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไม่มีครับมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน ดาวอุตสาหะนะครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ ดาวอังคารเป็นดาวอุตสาหะตกเรือนวินาศครับเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมีมากพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่เกิดใน วันพฤหัสบดีครับเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์โยกย้ายหน้าที่การงานมีมากนะครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีส่วนดาวมนตรีครับดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือกันก็มีครับแต่มีความขัดแย้งกันครับดาวเสาร์เป็นดาวกาลกินีตกเรือนสุภาเช่นเดียวครับมีปัญหาขัดแย้งนะครับมีปัญหาขัดแย้ง ถือว่าถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ครับท่านที่เกิดใน วันพฤหัสบดีครับวันอายุเดชศรีมรณะอุตสาหะมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานครับเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายหน้าที่การงานเกณฑ์ที่จะต้องปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานมีมากที่สุดนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนครับพุธกลางคืนพุธเป็นบริวาร บริวารทับลัคนาเกิดถือว่าบริวารให้โชคให้ลาภดีครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาอะไรครับสุขภาพ วันอายุเดชส่วนดาวเดชก็ตกเรือนสุภาพถือว่าดีครับดาวเดชตกเรือนสุภาพมีความราบรื่นมีความสุขดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวจันทร์เป็นดาวสีตกเรือนบุตรสีบุตรให้โชคให้ลาภบุตรธิดาส่งเสริมให้โชคให้ลาภดีสมควรพอสมควรครับหรือเกณฑ์ที่จะต้องได้ บุตรธิดามาจุติมากำเนิดก็มีมากที่สุดนะครับวันอายุเดชสีมูละดาวมูละ ดาวมูละคือดาวอังคารเป็นดาวมูละตกเรือนวินาศเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ที่ย้ายที่อยู่ที่อาศัยมีมากที่สุดแล้วหรือเกณฑ์เดินทางไกลมีมากนะครับช่วงนี้ครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะครับวันราหูครับเกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์เดินทางมีครับ มีมากครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานก็ราบรื่นดีครับมีปัญหาหน้าที่การงานครับราบรื่นดีแต่มีปัญหานะครับแต่ระวังขัดแย้งกันครับอ๋อบริวารอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีและดาวกาลีกินีครับดาวกาลีตกเรือนสุภะมีปัญหาขัดแย้งนะครับอ่ามีครั้งคนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือก็ได้มีปัญหาตัวขัดแย้งตัว อ่าที่จะคอยทำให้ท่านบั่นทอนบั่นทอนท่านนะครับในช่วงนี้ครับมีทั้งมีทั้งมิตรมีทั้งศัตรูครับมิตรก็จะคิดทำร้ายศัตรูก็จะคิดป้องกันให้นะครับหรือว่าท่านที่เกิดในวันพุธ กลางคืนก็ถือว่ามีอุปสรรคพอสมควรนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารตกเรือนสุภะครับตกเรือนสุภะถือว่าบริวาร อยู่ในตำแหน่งที่ดีครับไม่มีปัญหาไม่มีเสียทรัพย์ไม่เสียเงินเสียทองครับ วานอายุสุขภาพก็ดีครับอุปสรรคไม่มีครับวานอายุเดชส่วนดาวเดชครับดาวเดชดาวจันทร์คือเดชเดชเดินดีครับไม่มีปัญหาเลยครับดาวสีส่วนดาวสีนี่ก็ดาวสีดาวอังคารคือดาวสีเกณฑ์ที่ต้องสูญเสียมีมากที่สุดครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับดาวสีครับไม่ประสบความสำเร็จครับวานอายุเดชสีมูละดาวมูละอุตสาหะมนตรีดาวทั้งดาวมูละทั้งดาวอุตสาหะทั้งดาวมนตรีตกเรือนสุภาพถือว่า เกณฑ์เกณฑ์ที่จะต้องมีปัญหา โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่การงานคือมีความขัดแย้งมีหรือไม่ก็มีครับในช่วงนี้ครับวานอายุเดชสีมูละอุตสาหะ บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีส่วนดาวกาลกินีครับดาวราหูเป็นดาวกาลกินีต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องใหญ่ครับสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับเกณฑ์เสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับเกณฑ์บั่นทองระวังมีเรื่องมีราวครับมีคดีความต้องระวังด้วยนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด ในวันศุกร์ครับเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตท่านในช่วงนี้ถือว่ามีอุปสรรคพอสมควรดาวราหูเป็นดาวกาลกินีทับลัคนาเกิดส่งผลร้ายกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับควรที่จะ ป้องกันตนเองนะครับในช่วงนี้ครับถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาดาวราหูเข้านะครับคนที่เกิด ราศีพฤษภโดยทั่วไปนะครับดาวราหูสถิตเข้ามา ทับลัคนาเกิดก็ย่อมมีอุปสรรคกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับชีวิตไม่ค่อยราบรื่นไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรนะครับแต่ท่านที่เกิดในวันที่ผมวิเคราะห์วันไหนที่จะมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังก็จะกลับข้างกันนะครับแต่วันไหนที่มันมีปัญหาก็จะมีปัญหากับดวงชะตาของท่านนะครับนี่คือเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับส่วนตัวเลขเด่นตามดวงเลขมงคลนะครับดาวที่เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับก็มีเลขแปดครับโคจรทับลัคนาเกิดท่านอยู่ครับแล้วก็มีเลขที่เข้ามาเล็งในตำแหน่งของเลขแปดคือเลขเก้าครับดาวเกตครับดาวเกตฉะนั้นตัวเลขที่ควรจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปบ้างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับก็ควรที่จะเป็น แปดเก้าเก้าแปดครับแปดเก้าเก้าแปด สองตัวนี้เกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภก็มีมากพอสมควรนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตกับสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านในช่วงนี้สภาวะ โรคโควิด สิบเก้า ก็ยังระบาดกันอยู่นะครับควรที่จะป้องกันตนเองนะครับสวมแมส ล้างเจลแอลกอฮอล์ตลอดครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามครับควรที่จะสวมแมสการเจรจาอะไรก็อะไรกับใครก็ตามครับควรที่จะสวมแมสเพื่อที่จะป้องกัน สิ่งที่จะมันมากับอากาศครับที่เรามองไม่เห็นทุกคนทุกท่านก็ ถ้าคนเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนสุขภาพแข็งแรงนะครับ การประกอบอาชีพการงานก็จะมีความราบรื่นนะครับมีความโชคดีถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วทุกคนทุกท่านก็จะมีปัญหาอุปสรรคกับชีวิตการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองและคนในครอบครัวท่านก็มีปัญหาไปอย่างมากครับนี่คือ ช่วงนี้ครับขอให้ทุกท่านรักษาตนเองครับพักผ่อนเพียงพอให้เพียงพอป้องกันตาม โรคภัยไข้เจ็บโควิด สิบเก้า ตามรัฐบาลที่ได้ประกาศไว้ท่านจะมีความสุขความราบรื่นความสมหวังในชีวิตของท่านนะครับและคนครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขไปตามด้วยนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงโชคดีทุกท่านนะครับประกอบอาชีพการงานอะไรก็ตามให้ได้ความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวังเงินทองไหลมาเทมาโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ